อิเหนาเป็นวรรณคดีที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย โดยอิเหนาที่คนไทยรู้จักกันมาก เป็นบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง ซึ่งกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้กล่าวถึงที่มาของอิเหนาว่า มาจากนิทานที่นางข้าหลวงแขกมาลายู ซึ่งเป็นชาวปัตตานีเล่าถวาย พระธิดาในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ คือเจ้าฟ้ากุณฑลและเจ้าฟ้ามงกุฎ จึงแรงบันดาลใจให้เจ้าฟ้าทั้งสอง ทรงแต่งเรื่องอิเหนาใหญ่และอิเหนาเล็ก เรียกตามศักดิ์ที่เจ้าฟ้ากุณฑลเป็นพระเชษฐภคินีหรือพี่สาว จึงเป็นอิเหนาใหญ่ ส่วนเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นพระขนิษฐาหรือน้องสาว จึงเป็นอิเหนาเล็กนั่นเอง อิเหนาเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เป็นกษัตริย์ที่มีความสำคัญพระองค์หนึ่งของอินโดนีเซียเลยก็ว่าได้ แต่จะขอกล่าวแต่เพียงอิเหนาพระเอกนักรัก ที่ปรากฏในวรรณคดีไทยเท่านั้น ระเดนมนตรีหรืออิเหนา เป็นเจ้าชายที่สืบเชื้อสายมาจากองค์ปตารกาหลา ซึ่งเป็นเทวดา วงของอิเหนามีด้วยกันสี่นครคือ กรุงกุเลปัน กรุงดาหา กรุงกาหลา และกรุงสิงหัดสารี ซึ่งเรียกกันว่าวงเทวัน จะรักษาสายเลือดด้วยการอภิเษกในวงวานเดียวกัน ซึ่งท้าวกุเลปันได้มั่นหมายอิเหนากับระเดนบุษบา ธิดาท้าวดาหาไว้ตั้งแต่เยาว์วัย เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธไมตรีระหว่างสองนคร และเป็นการรักษาสายเลือดบริสุทธิ์ไว้อีกด้วย ฉะนั้นความสัมพันธ์ของอิเหนากับบุษบาจึงเป็นทำนองการคลุมถุงชน คือแต่งงานตามที่ผู้ใหญ่จัดหาไว้ให้ แต่อิเหนากลับไม่ยอมอยู่ในกรอบที่ครอบครัววางไว้ เขาเลือกที่จะหาคู่ครองด้วยตนเอง อิเหนาได้พบรักกับนางจินตรา ธิดาเจ้าเมืองหมันหยา ซึ่งก็เป็นพระญาติกับอิเหนา เพราะพระมารดาของอิเหนาเป็นเจ้าหญิงเมืองหมันหยามาก่อน เท่ากับว่ายังคงเป็นการแต่งงานในเครือญาติอยู่ดี เมื่ออิเหนาแสดงศักดาแล้วว่า ตนจะเลือกคู่ครองเอง ไม่เอาคนที่บิดาเลือกไว้ให้ แต่สุดท้ายอิเหนาก็ต้องแพ้ใจตนเองเมื่อได้พบกับนางบุษบาหลังจบศึกกะหมังกุหนิง อิเหนาเสียใจที่ตนทำสิ่งเลอค่าหลุดมือ เพราะนางบุษบามีความงามมาก ถึงอิเหนาจะมีชายาอยู่ก่อนแล้วถึงสามนาง คือนางจินตรา นางสการวาตี และนางมายารัศมี ก็ยังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ครอบครองนางบุษบา เพราะเขาหลงรักเขาอย่างจัง จึงเกิดสำนวนไทยที่ว่า ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง อิเหนาทำทุกวิถีทางอย่างแท้จริง เพื่อให้ได้ครองรักกับนางบุษบา ไม่ว่าจะเผากรุงดาหา แล้วพานางบุษบาไปอยู่ในถ้ำทอง และมีเรื่องดราม่าต่างๆตามมาเช่น นางบุษบาถูกลมหอบ แล้วนางก็ปลอมตัวเป็นชายชื่ออุณาการัน สุดท้ายระเหิกระเหินไปเป็นแอหนังหรือนางชี ส่วนอิเหนาก็ออกตามหารักแท้คือนางบุษบา ด้วยการปลอมตัวเป็นโจรชื่อปัญหยี แล้วระหว่างทางก็ทำศึกกับเมืองต่างๆ จนสามารถขยายอำนาจของตน แล้วเมืองเหล่านั้นก็มอบพระธิดาให้ จนในที่สุดอิเหนาจึงมีชายาทั้งสิ้นสิบนาง ซึ่งบิดาและบรรดาพระเจ้าอาอีกสามนคร ต่างมีชายาแค่ห้านางตามศักดิ์ห้าตำแหน่งคือ ประไหมสุเหมี มะเดวี มะโต ลิกู และเมาหลาฮางี หากจะเรียกอิเหนาว่าวีรบุรุษมากรักได้หรือไม่ อาจต้องให้ความยุติธรรมกับอิเหนาด้วย พอจะพินิจเรื่องความรักของอิเหนาได้ว่า ที่จริงแล้วชายาที่อิเหนารักด้วยหัวใจอย่างแท้จริง คือนางจินตรากับนางบุษบา เพราะชายาพระองค์อื่นเป็นชายาบรรณาการ ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่พบเห็นได้จากกษัตริย์ที่ทรงอำนาจในอดีต ที่บรรดาเมืองที่เข้ามาพึ่งบารมี จะทำการเกี่ยวดองทางเครือญาติกับพระองค์ ด้วยการมอบพระธิดาเป็นเครื่องบรรณาการ จะว่าไปแล้วอิเหนาอาจไม่ได้เป็นวีรบุรุษผู้มากรัก แต่ก็ต้องติที่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนรักเดียวใจเดียว คือทั้งที่มีจินตราเป็นชายาอยู่แล้ว ยังจะไปข้องเกี่ยวกับบุษบา จนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตบานปลายอย่างที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องนี้ แต่หลังจากอิเหนาออกตามหาบุษบาในคราบจอมโจรปัญหยี จนบรรดาเมืองต่างๆยอมตกเป็นเมืองขึ้น และมอบพระธิดาให้กลับกลายเป็นการส่งเสริมอำนาจของอิเหนา ให้กลายเป็นกษัตริย์ผู้เกรียงไกรในภายภาคหน้า เรียกได้ว่านอกจากการตามหารักแท้ของตนแล้ว ยังมีโอกาสได้สร้างอำนาจให้กับตนเองอีกด้วย เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว สิ่งนี้คือการมองตามตัวบทที่ปรากฏในวรรณคดี ซึ่งเป็นจินตนาการของผู้ประพันธ์ แต่หากมองให้เชิงประวัติศาสตร์หรือความจริงที่น่าจะเป็นไปได้ เพราะอิเหนาเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ จึงอาจมองได้ว่า วีรกรรมของอิเหนาคือการสร้างอำนาจให้กับตนเองอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะการผูกความสัมพันธ์กับบรรดาเมืองต่างๆ ด้วยพิธีอภิเษก คือการสร้างความเป็นทองแผ่นเดียวกัน ความเป็นเครือญาติกัน ความเป็นครอบครัว เพราะต่างก็อิงอาศัยซึ่งกันและกัน อิเหนาอาจจะได้รับการยกย่องว่าเป็นไอดอลที่เก่งกล้าทั้งการศึกและความรัก แต่จริงๆ แล้วอิเหนาก็มีความรักที่จริงจังให้กับสตรีนางเดียวคือบุษบา แต่ด้วยความต่อต้านการคลุมถุงชน นางจินตราจึงกลายเป็นรักแรก แต่ไม่ใช่รักแท้ไปโดยปริยาย